ก็คือเริ่มต้นเนี่ยก็รู้จักกันในเพื่อนๆเขา ตีกอล์ฟใช่ไหมคะแต่พี่ปูอ่ะไม่ได้ตีก็ไปกับเพื่อน มีเพื่อนผู้หญิงหลายคน แล้วก็ได้คุยกัน ค่ะ ได้คุยกันแล้วเขาก็บอกถึงปัญหาของเขาว่าเขาอ่ะไม่มีงานทำเลย ไม่มีงานละคร แล้วก็มีนักเรียนที่มาสอนเดินแบบเนี่ยแค่ 2-3 คน แล้วก็เขามีภาระค่าใช้จ่ายต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ แล้วเขามีแฟนคนนึง แล้วก็แฟนก็เลิกกับเขา คือแฟนเขาใช้เขาแบบ เสิร์ฟอาหารล้างจานใช้ทุกอย่างแต่ไม่ให้เงินเขาเลย แล้วเขาไม่มีรายได้ เขาก็มาคุยกับพี่ปูบอกว่าเขาอ่ะได้ปล่อยเงินกู้กับร้านแว่น แล้วก็ได้ดอกเบี้ยเนี่ย10กว่า10 15% 20%แล้วแต่ว่าวันนั้นร้านแว่นเขาจะมีรายรับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีฝากเงินเพื่อนชื่อกอไก่กับออ่างเขาบอกเขามีเพื่อนแค่3 คน ลงทุนเรื่องเกี่ยวกับหุ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าพี่ปูมีงานอะไรแบบให้เขา หุ้นด้วย เพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มเติมเนี่ยให้บอกเขา
คือตอนนั้นร้านแว่นไม่จ่ายเงิน
ร้านแว่นไม่จ่ายเงินเขาหลายหลายเดือนมาก แล้วเขาก็ฟ้องแจ้งความร้านแว่น เมื่อปลายปีที่แล้วอะค่ะลองไป search ดูว่าลูกหมีแจ้งความร้านแว่น แล้วพี่ปูก็เลยช่วยเหลือเขาก็บอกว่าโอเค พี่อ่ะมีทำอีเวนต์แล้วก็พี่ก็ อยากจะทำละครอะไรเงี้ยก็พาเขาไปคุยกับผู้ใหญ่เกี่ยวกับอีเวนต์ด้วยนะคะ แล้วก็เขาบอกเขาอยากเป็นเลขาพี่หาญติดตามพี่หาญไปประชุม ก็พาเข้าไปประชุมเกี่ยวกับ ซอฟต์พาวเวอร์พาเขาไปหา connection ผู้ใหญ่ทุกอย่าง แล้วก็ล่าสุดที่มา ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่อยู่ช่อง7เขาบอกว่าเขามีเวลาให้สำหรับทำละคร ก็เลยบอกว่าโอเคพี่ลูกหมีเดี๋ยวเรามาหุ้นกันนะ แต่ถ้าพี่ลูกหมีมีเงินน้อยอะไรเงี้ยพี่ปูก็จะให้เล่นเป็นบทแม่พระเอกหรือแม่นางเอกเพื่อที่จะได้มีรายรับใช่ไหมคะแต่ว่าผู้ใหญ่บอกว่าช่วงเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดี เอาเป็นรายการสดดีไหมเขามีรายการสดครึ่งชั่วโมงหรือว่า รายการสด1 ชั่วโมงอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่าทำละครอะไรเงี้ยค่ะ ก็หางานให้เขาทุกอย่างมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่ทำธุรกิจหลายคน ก็เลยบอกพี่ลูกหมีว่าโอเคเดี๋ยวทำธุรกิจกับเพื่อนพี่นะ คุยตรงกันเลย คุยตรงกันเองเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากคุยตรงกับเพื่อนพี่ปู ขอให้เป็นระหว่างพี่ปูกับเขาละกัน แล้วก็พี่ปูจะไปทำธุรกิจอะไรเรื่องของพี่ปูก็เรื่องของพี่ปู แล้วก็พี่ปูก็ส่งดอกกับลูกหมี2 คน มันก็จะได้ไม่ต้องเป็นไปคุยหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาบอกเพื่อความสบายใจเนี่ยเขาก็ขอเช็คพี่ปูค้ำประกันเอาไว้ พี่ปูก็ให้ทุกอย่างเขาก็จะเขียนมาว่าพี่ปูคะขอเช็ค3 ใบ เขียนยอดเท่านี้เท่านี้ลงมาที่เท่านี้นะคะ พี่ก็ตามเขาทุกอย่าง แล้วก็ เขาให้เซ็นสัญญาเงินกู้ บอกว่าพี่ปูไม่ต้องพี่ปูเซ็นชื่อเฉยๆเอากระดาษเปล่ามานะคะให้คนรถไปเอาพี่ปูเซ็นชื่อเฉยๆพี่ปูก็บอกว่าพี่ลูกหมีพี่ปูเขียนดอกเบี้ยไปได้ไหมว่าพี่ลูกหมีได้รับทั้งรายวันรายเดือนทุกวัน 10% 15% 20% หรืออะไรอย่างเงี้ยเขียนไปได้ไหมเขาบอกไม่ต้องค่ะพี่ปูเดี๋ยวผิดกฎหมายพี่ปูเซ็นมาอย่างเดียวเดี๋ยวลูกหมีเขียนวันที่2 มีนานะคะแล้วก็วันที่18 มีนาเขาก็แคปข้อความส่งมาบอกว่าพี่ปูเก็บสัญญาเงินกู้นี้ไว้นะคะ แล้วก็วันที่4
อืม
เมษาแจ้งความพี่ปูค่ะส่งดอกไป1 วัน
อืม
มันเป็นการยืมกันเหรอคะยืม ยืมกัน
พี่ปูช่วยเขา เพื่อหาเงินเขามาขอความช่วยเหลือค่ะว่าเขาไม่มีงานทำ
แล้วทำไมพี่ปูกลายตกเป็นภาระเป็นลูกหนี้ได้อะ
ภาระเป็นลูกหนี้เหรอคะก็เขาไม่ยอมคุยกับเพื่อนพี่ปูไงคะพี่ปูบอกแล้วว่าให้พี่ลูกหมีเนี่ยคุยกับเพื่อนพี่ปูตรงเลยเพราะว่าเพื่อนพี่ปูทำธุรกิจหลายอย่างแต่เขาบอกเขาไม่รู้จักเพื่อนพี่ปูขอคุยกับพี่ปู2
เออ
คน แล้วก็ขอเช็คพี่ปูค้ำประกันไว้เพื่อเป็นหลักประกันพี่ปูก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะว่าไม่โกงเขาอยู่แล้วไม่งั้นไม่กล้าให้เช็คหรือว่าไม่กล้าเซ็นสัญญาเงินกู้หรอกค่ะ
พี่ปูแน่คะ
คือเขาคิดว่ามันเป็นการกู้ยืมเงินเพราะเขาไม่สนใจอยู่แล้วว่าพี่ปูเอาเงินไปทำอะไร
เอาไปทำอะไร
เขาก็จะอยากเอากู้สมมติว่าพี่ปูบอกว่าเดี๋ยวพี่ปูไปทำอันเนี้ยเดี๋ยวพี่ปูแบ่งกำไรให้นะ
อืม
อ่ะ1,000ที่เขาบอกว่าเราเสนอเราก็ให้เขาจริงๆ1,000 2,000อะไรเงี้ยแต่การที่เราให้เขาเรื่อยๆอ่ะเขาไม่ได้คิดว่าเฮ้ยฉันสุจริตฉันไม่รับเงินฟรีเขาอาจจะเขารู้สึกว่าอ๋อฉันไม่เข้าใจดอกเบี้ยก็โอนมาฉันก็เก็บเก็บเก็บแต่ถ้าคนสุจริตจริงคุณต้องเอาไปทบต้น
อืม
นึกออกไหมคะคุณต้องเอาไปทบต้นไม่ใช่ว่าคุณรับมา600,000แล้วคุณก็ยังคงค้างต้นอยู่2 ล้านอย่างนี้มันไม่ได้
แต่ทนายบอกว่าอันนั้นเป็น
บางยอดเขาเป็นคนเสนอมาด้วยค่ะว่าเขามีเงินก้อนอยู่เท่านี้จะปล่อยจำนวนวันเท่านี้
เขาเสนอมาอยากได้
บางยอดเขาก็เสนอมาแล้วก็
แต่พี่ทนาย
ให้มองว่าพี่ปูเป็นลูกหนี้เลยก็ได้ค่ะก็คือตามที่เขาฟ้องก็คือพี่ปูเป็นลูกหนี้ยอดทั้งหมดยังไงพี่ปูก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนจัดการเราเป็นคนรับโอนเงินจากเขา
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มันมียอดที่เป็นดอกเบี้ยเกินอย่างที่ทนายบอกค่ะทางฝั่งนู้นเขาก็อ้างมาว่าเป็นการยื่นข้อเสนอเองเขาไม่ได้เรียกร้องตรงนี้ไม่ผิดกฎหมายเรามองยังไง
ในไลน์แชทมีเยอะค่ะว่าเขาเสนอเขาเป็นคนเรียกวันนี้ขอบวก 1,000 นะคะโอนคืนกี่โมงยอดนี้จะโอนยอดนี้บวกเพิ่มตอนที่โอนมาบวกเพิ่มอีก10,000ใช่ไหมคะมันมีรายละเอียดตรงนี้ค่ะว่าเขาเป็นคนเรียกแล้วจากในแง่ของที่อาจารย์ประมาณ อธิบายไปแล้วเช่นยอดล้านหนึ่งแต่คุณโอน 850,000 นี่คุณเรียกตั้งแต่แรกอยู่แล้วคุณหักดอกไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
เขารู้ไหมคะว่าพี่ปูเอาเงินของเขาเนี่ยไปทำอะไร
มันมีข้อมูลชัดเจน
แต่ละอย่างแต่ละก้อนที่เขาโอนมาให้พี่ปูอะค่ะ
เขารู้แต่เขาไม่สนใจไหมคะ
เขาไม่สนใจค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาคุยกับพี่ปูคนเดียวก็คือเขาปล่อยดอกพี่ปูคนเดียวพี่ปูจะไปทำธุรกิจ
แต่แล้วเราไม่คิดที่จะบอกอะคะเราไม่คิดว่าจะบอกว่า
เคยบอกใช่ไหมคะ
เคยบอกเขาค่ะเคยบอกเขา
ลักษณะยังไง
ว่าให้ไปคุยเพื่อนโดยตรง
ก็มีใช้ให้คุยกับเพื่อนโดยตรงเลยมีธุรกิจกระเป๋านาฬิกาซื้อมาขายไปแล้วก็มีเรื่องรถรับจำนำรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปพี่ปูกับพี่ลูกหมีเข้าใจตรงกันใช่ไหมว่ามันคือเงินกู้ยืมไม่ใช่เป็นเงินลงทุน เราเข้าใจตรงกันใช่ไหมคะระหว่างพี่ปูกับพี่ลูกหมีเงินจำนวนนั้น
ค่ะ
เป็นเงินกู้ยืม
กู้ยืมค่ะ
ค่ะ
พี่ปูยืนยันว่าจะคืนมีข้อ
คืนแน่นอนค่ะ
จะมีระยะเวลาหรือกำหนดไหมคะว่าจะยังไง
ก็ยังไม่ได้เข้าไปคุยรายละเอียดข้างในเลยค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าวันนี้ค่ะเขาขอคืนภายในวันนี้ก็มีพร้อมให้ทั้งก้อนไหมคะ
ก็เดี๋ยวต้องมีพร้อมค่ะมีพร้อมที่จะคืนแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำกับปูกับลูกปูกับครอบครัวปูอันนี้เรายังไม่ได้คุยกันค่ะแต่เรื่องเงินยอดหนี้ที่ค้างอยู่ยังไงต้องใช้อยู่แล้วค่ะไม่เคยพูดกับสื่อใดๆไม่เคยบอกเขาว่าจะไม่ใช้นะคะเขาส่งตัวแทนสสท่านหนึ่งมาคุย กับปูนะคะ ในเรื่องของหนี้ที่เหลือเขาบอกว่ายอดหนี้เหลือ2 ล้านแล้วก็ในระหว่างช่วงเดือนเมษาเนี่ยปูก็โดนโกงที่ดิน100 ล้านพอดีปูก็เลยบอกว่าเหลือที่ดินอีก4โฉนดใช่ไหมคะปูก็จะทำขายฝากเพื่อเอาเงิน2 ล้านเนี่ยไปคืนเขาอันนี้เขาส่งตัวแทนสสมาคุยนะคะ
ค่ะ
จะเอาเงิน2 ล้านไปคุยแล้วก็สสท่านนี้ก็บอกว่าโอเคพี่คุยกับลูกหมีแล้วถ้าเกิด ทำขายฝากไม่ได้ก็ให้เอาโฉนด ให้มัน cover ยอด2 ล้านเนี่ยไปขายฝากเป็นชื่อลูกหมี
ค่ะ
แล้วพอพี่ปูมีเงินก็เอาไปไถ่โฉนดคืนมาก็นัดกันว่าจะไปโอนวันที่14เดือนที่แล้วแต่ว่า13เดือนที่แล้วเขาแถลงข่าวที่สำนักงาน
อืม
ทนายเดชาค่ะ
ที่จะคืนนี้ทั้งก้อนหรือว่าน่าจะแบ่งจ่ายค่ะ
ตอนนั้นนี่คืนทั้งก้อน มีคุยแชทไลน์แล้วก็พี่ปูไม่ได้ห่างหายเลยเขาไปบอกว่าติดต่อไม่ได้ไม่มีค่ะมีแชทไลน์ทุกอย่างว่าติดต่อเขาได้หมดทั้งติดต่อเขาทั้งติดต่อผ่านทางร้อยเวรแล้วก็ติดต่อผ่านทางท่านสสคือเขาอ่ะก็ไปพูดกับ พรรคการเมืองแบบหลายพรรคมากนะคะทั้งพรรคของสามีทั้ง พรรคอื่นๆนะคะบอกว่า เมียหาญหิมะทองคำเซ็นเช็คเด้ง2 ล้านจนเจ้านายพี่หาญน่ะ โทรมาทุกคนแบบในพรรคการเมืองแบบเขาไปเอาไปนินทาเอาไปเมาส์หมดคือเรื่องเช็คเนี่ย เราคุยกันตั้งแต่ต้นแล้วว่า พี่ลูกหมีเขาขอพี่ปูบอกว่า ขอเป็นเช็คพี่ปูค้ำประกันเพื่อความสบายใจนะถึงเราจะรู้จักกันแต่ก็ขอเป็นเช็คค้ำเพื่อความสบายใจเราก็ให้เขาแล้วก็เขาให้เขียนอะไรยอดเท่าไหร่พี่ปูเขียนตามเขาหมดเลยในแชทไลน์บอกโอเคโอเคลูกหมีให้เขียนอะไรพี่ปูโอเคโอเคทุกอย่างให้เซ็นเงินสัญญาเงินกู้ก็โอเคทั้งที่ให้เซ็นกระดาษเปล่าด้วยเราไม่รู้ด้วยว่าเขาจะเขียนอะไรคือพี่แบบจริงใจกับเขาช่วยเหลือเขาหาเงินให้เขาภายในระยะเวลาแค่ แบบ4 เดือนน่ะให้เขา600,000 บาทอะค่ะ แล้วเขากลับมาทำกับพี่ปูกับครอบครัวพี่ปูกับลูกแบบนี้มันไม่ได้คือ ระยะเวลา2 เดือนเนี่ยพี่ปูเข้าโรงพยาบาล5 ครั้ง น้ำหนักลดไป6 โลเพราะเขา ต้อง ต้องทานยาเยอะค่ะ ต้องพบจิตแพทย์
ป่วย
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำกับพี่ปูกับลูกและครอบครัวนะคะ ก็จะดำเนินคดีทุกคนให้ถึงที่สุด
เหตุการณ์มีจริงเหตุการณ์มีจริงป่ะ
ใช่ค่ะ เวรกรรมมีจริงค่ะ
คือคำแรกจะต้องพูดนะครับว่าคนเรามีหนี้เนี่ยมันต้องใช้อยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าวงเงินหนี้เนี่ยที่เขาลงไว้2 ล้านเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ อย่าเรียกว่าอันนี้เป็นคดีเพราะมันยังไม่เป็นคดีเรียกเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นณวันนี้ดีกว่าจริงๆแล้วมันสามารถที่จะประนีประนอมอยู่ที่สน.โดยมีร้อยเวรอยู่ข้างหน้าได้ นะครับถ้าไม่ได้ก็ค่อยมาว่ากันว่าอย่างไร เรื่องตรงนั้นก็ไม่เคยเปิดที่เราขอเลื่อน เรื่องราวนี้ออกไปเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่พร้อมผมก็เพิ่งมาทราบ กับ ลูกหมีกับคุณปูเนี่ยว่ามีการดำเนินการเรื่องราวที่เราได้ยินกันแบบนี้พอผมทราบเนี่ยสิ่งแรกที่ผมทำเลยผมก็แต่งตั้งบริษัทยูซัมมิตกรุ๊ปขึ้นมาเพื่อจะให้มาดูแลเรื่องเงินทั้งหมดผมก็บอกปูว่าพอเรารู้เรื่องนี้บอกเฮ้ยปูรีบโทรไปหาลูกหมีนะทั้งไลน์ทั้งโทรศัพท์โทรไปไม่รับ ไลน์อ่านไม่ตอบเขาก็ยังมาอ้างผมว่าผมเนี่ยรับทราบ เรื่องทั้งหมดของปูผมบอกว่า หนึ่งผมรู้จักคุณเจอหน้าคุณแค่2 ครั้งคุยกับคุณเนี่ยไม่เคยเกิน10 คำอยู่ๆคุณก็มา add ไลน์ผมแล้วก็ส่งบันทึกประจำวันมาซึ่งผมไม่ได้อ่านพอผมอ่านเสร็จปึ้งผมก็เลยรีบดำเนินการตามนี้ข้อมูลที่เขาพูดเนี่ยเหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่เนี่ยเขาจะหยิบมาบางส่วนหยิบอะไรก็แล้วแต่ที่พูดแล้วให้ตัวเองเนี่ยดูดี เขาพูดเลยวันนั้นว่า ไม่มีดอกเบี้ย ไม่มีดอกเบี้ยแต่ผมถามคุณว่าที่อาจารย์ประมาณพูดเนี่ยผ่านไป2 ชั่วโมง 2,000 ผ่านไป2 ชั่วโมง 2,000 ผ่าน2 ชั่วโมง 2,000 ถ้าคุณบอกว่าเอาเงินตรงเนี้ยมาลงทุน บอกอาชีพผมหน่อยสิว่ามันคืออะไรผมจะได้มาลงทุนบ้างถ้าผมได้ทุก2 ชั่วโมง 2,000 2,000 2,000 อย่างเงี้ยก็มันไม่มีอาชีพหรือธุรกิจที่มันเป็นอย่างนี้ เราไม่ใช่ดาราดังเราไม่ใช่นักร้องดังเหมือนเมืองนอกที่เขาได้เงินเป็นนาทีเป็นนาทีเป็นนาทีไอ้อย่างนี้ก็เห็นได้ชัดว่ามันไม่มีการลงทุนและเราก็ไม่ได้ไปบอกให้ลงทุนอะไรเลย เพราะนั้นมันก็คือดอกเบี้ยอย่างเห็นได้ชัดแต่คุณไปออกปาบอกอุ้ย คิดไม่เป็นหรอกค่ะดอกเบี้ยหนูไม่เคยดูก็เห็นชัดเจนบนไลน์คุณเป็นคนแชทมาเองว่าดอกเบี้ยวันนี้เท่านี้ดูนี่นะอ่ะจะรับผิดชอบยังไง และอีกอย่างหนึ่ง
มันเป็นเรื่องระหว่างปูกับเขาด้วย
และอีกอย่างหนึ่งนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ผมบอกประนีประนอมตรงนี้ได้ผมเคยมีคดีขึ้นศาลเรื่องการเมืองเนี่ย
พี่หานไม่เกี่ยวกันด้วยนะคะพี่หาน
สองคนขึ้นไป จนศาลเขายังเรียกมาเฮ้ยเอางี้คุณโตๆแล้วสองคนสลักหลังคดีเลยว่าสองคนจะไม่ฟ้องร้องเรื่องนี้แล้วพอมันก็ยังประนีประนอมในชั้นศาลได้อีกเห็นไหมแต่นี่คุณเริ่มตั้งแต่แรกไม่เอาอยากจะหิวแสงหรือเปล่าผมไม่ทราบรีบออกไปแถลงนู่นนี่นั่นเขาก็บอกเองเขาไม่มีงานทำ20 ปีแล้วไม่มีใครจ้างนู่นนี่นั่นอ่ะคุณไม่ดูตัวเองอ่ะทำไมรุ่นพี่ผมรุ่นเพื่อนผมรุ่นน้องผมวันเนี้ยที่เป็นดาราเป็นนู่นเป็นนี่ก็มีงานกันเยอะแยะทุกคนอาจจะน้อยบ้างนู่นนี่มั่งคุณต้องดูตัวคุณเองไหมว่าคุณเป็นคนแบบไหนหรืออย่างไรผู้หลักผู้ใหญ่เขาถึงไม่จ้างคุณหรือไม่ให้งานคุณอันนี้ผมไม่ทราบ แต่ก็เห็นกันอยู่ว่ามันเป็นอย่างนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมโมโหสุดๆเลยนะครับมันเป็นเรื่องระหว่างผู้ใหญ่สองคนคือของปูกับลูกหมี พอมาฟ้องแบบนี้คนที่กระทบมากที่สุด3คนคือลูกผม ลูกผม3คนเนี่ยบรรลุนิติภาวะคนแรก อีก2คนยังก็เรียนหนังสืออยู่ วันนั้นไปงานวันสุดท้ายที่จบม.6 แต่งชุดสีแดงไปคนตะโกนมาเลยเอ้ยเสื้อสีแดงอ่ะแม่จ่ายเงินยัง คุณคิดว่าผมจะคิดยังไง
ร้องไห้
คุณเอาลูกผมมายุ่งทำไมนั่นหนึ่งสองตระกูลหิมะทองคำเรามี 200-300 คนนะครับ พ่อผมได้เป็นหัวแต่เรามี 200-300 คนเดี๋ยวผมจะไล่ให้หมดทุกคนเลยเดี๋ยวดูแล้วกันมันเสียหายแบบนี้ผมถามอย่างนึงว่า ถ้าวันนี้ออกมาอย่างเงี้ยภรรยาผมเกิด ไม่มีงานขึ้นมาเพราะเรื่องที่ ลูกหมีไปพูดแล้วก็เป็นความเท็จ จะรับผิดชอบยังไง นั่นหนึ่ง สอง ตระกูลผมเสียหายวันนี้แบบที่ผมบอกมันเหมือนคัตเตอร์เนี่ยกรีดหัวใจทุกคนที่นามสกุลหิมะทองคำผมถามว่าการกรีดหัวใจเนี่ยมันจะเป็นแผลเป็นไปจนวันสุดท้ายของชีวิตคุณ แม้แต่สมมุติได้ขึ้นศาลผมให้ศาลตีความหมายว่า ไอ้ความเจ็บปวดเนี่ยมันตีเป็นมูลค่าเงินได้ไหม ถ้าศาลบอกว่าเพราะคุณสองคน ชื่อเสียงโด่งดัง ตีได้10 ล้านสมมุติ10 ล้านผมก็จะเอามา จ่ายค่าใช้จ่ายที่เหลือนะผมบอกเลยผมจะเอาไปบริจาคในนามมูลนิธิหิมะทองคำตระกูลบ้านผมเนี่ยอยู่กันมานานมากมูลนิธิผมก็อยู่นานมากเราไม่เคยมีเรื่องราวแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ ต้องขอความเป็นธรรมด้วยนะครับจากพี่ๆทุกๆคน อย่างนี้เลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งวันนี้แบบที่ผมบอกว่ามันยังไม่เป็นคดีความ วันนี้เข้ามาก็คือมารับ เขาเรียกว่าอะไรมารับ
มาไกล่เกลี่ยค่ะ
มาไกล่เกลี่ยแล้วก็มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วกันอะไรงั้นไกล่เกลี่ยเงี้ยแต่ว่าคุณได้ลงโซเชียลมีเดียคุณได้ลงแฮชแท็กหรือพวกอวตารอะไรต่างๆเนี่ยได้ลงไปหมดแล้วว่ารองนางสาวไทยซึ่งเป็นดาราชื่อย่อปอปาอันนี้อาจจะงงอาจจะมีเป็น10เลย แต่ อดีตดาราเป็นนักการเมืองเขียนภาษาอังกฤษว่า Golden Snow ก็แปลว่าหิมะทองคำเขียนรูปหาญก็แปลว่าหาญกับปูใน70กว่าล้านคนในประเทศไทยมีคู่เดียวครับ มีคู่เดียวครับไม่ได้มีเป็น10คู่นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คุณหมิ่นผม และไอ้พวกที่ลงทั้งหลายเนี่ยนะฮะคุณไม่ต้องไปลบนะเพราะผมได้ก๊อปได้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปเรียบร้อยผมจะไล่ฟ้องคุณรายตัวเลยนะเตรียมเงินกันไปให้ด้วยนะครับเตรียมเงินกันไปให้ด้วยรายตัวนะครับผมบอกคุณไว้ก่อน